ถอยมาก่อนมาเก็บ creep ก่อนเพื่อนสวนได้ปะสวนได้ปะโอ้โหมันมาเยอะแกไอ้ทามไปไม่ได้ทาม ผมกดหมดแล้วผมกดหมดแล้วผมกดหมดแล้วกดล้างแล้วกดล้างแล้วกดล้างแล้วผมกด weak แล้วอุ้ยสวนสวนสวนทามเก็บหมดทามทามทามฟรีฟรีฟรีทามทามฟรีฟรีเอาดิดิดิโอเคเพื่อนสวยจัดไม่ตายครับ
มันรู้แล้วเนี่ย
มันเต้นว่ะทามเห็นปะเห็นปะมันเต้นว่ะทามเอาดิเฮ้ยมันเกาะหัวเพื่อนเฮ้ยล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วกด weak แล้วเพื่อนกด weak แล้วกดหมดอ่ะกดหมดอ่ะยืนแลกกันไปเลยยืนแลกกันเลย เป็นไงล่ะอู้อะไรเลยเกมสู้บัสไม่ได้ครับโอ้โหเกินไปอ่ะเป็นไงยอมแพ้เลยทำนี่
อันนี้
MVP ว่ะ damage 44% สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเลอร์ทำ YouTube นะครับผมวันนี้ครับผมก็ได้ทำการนะครับผมหยิบ Aya มาเล่นคู่กับ Butterfly นั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยผมได้หยิบ Aya นะครับผม spell มาใหม่ด้วยนะครับผมเป็น weak นะครับผมเพื่อมาหยิบให้ Butterfly ยืนในวงไฟนะครับผมแล้วก็เอารวยมาเล่นด้วยนะครับเพื่อนผมเองนะครับ Time X2 นะครับผมคิว Baby G เหมือนกันนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมได้เจอฟลอเรนติโนกับอารินนะครับผมเป็นตัวที่บัตเนี่ยสู้ยากมากๆนะครับผมทุกคนถ้าแบบว่าฝั่งนู้นเนี่ยเล่นเป็นหรือว่าแบบ late game นี่บัตก็อาจมีโอกาสที่จะยากเหมือนกันนะครับผมที่จะงัดฝั่งข้ามลงนะแต่ว่ามี Aya เนี่ยแล้วก็มี spell weak เนี่ยมาดูครับว่าความโหดความเกรียนของ spell นี้เนี่ยจะทำให้บัตอมตะหรือว่าไม่ตายหรือว่าแบบจะโกงเกรียนขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับผมก่อนที่เข้าไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องโอเลอร์ทำ YouTube นะครับเพื่อเป็นกำลังใจการทำผมนะครับผมช่วงต้นเกม Aya ก็ช่วยป่าฟาร์มไปก่อนนะครับผมอัพ skill 1มาช่วยป่าฟาร์มนะไม่ใช่บอกว่าอัพ
อะไร
skill 2ไปขึ้นหัวเลยนะครับผม <laughs> เอาเปรียบเกินไปนะครับก็ชมฟาร์มก่อนนะครับผมเราออก item roam นี่ก็ไม่ดูดเวลแน่นอนนะครับผมแต่ได้แค่เงินนะครับ
อ๋อ
ก็ช่วยๆกันฟาร์มไปนะครับผมทุกคนเหนือต้นเกมเพื่อนผมเนี่ยจะออกเป็นดาบฟาร์มก่อนนะครับผมเป็น Soul Reaver นะครับจะยังไม่ออกขวานนะครับทุกคน
เกลียด
เดี๋ยว late game เนี่ยเพื่อนผมจะออกขวานนะครับผมเพื่อเอาเลือดกับเกราะนะครับส่วนต้นเกมเนี่ยจะเอา damage ไปก่อนนะครับผมเพื่อให้เงินนำนะครับ
คนดูก็เยอะอยู่ เกลียด
ก็เขาแท็กกลางนะครับผมทุกคน mage เขาปิดล่างนะ
สร้างได้นานนะ
มันแท็กกลางนี่ก็แบบเอาเงินไปก่อนนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับทุกคนอุ้ย mage มันดักว่ะ ไม่โดนนะเมื่อกี้ไม่โดนนะ ฟาร์มไปครับ เฮ้ยมันจะมาล้าไหมเนี่ยโอ้ยมันโดนล้าว่ะทามโอ้โหเอ
โอ้เรียบร้อย้
ยเอามันหนักๆแล้วเพื่อนเอามันหนักๆเลยตัวเนี้ย มันรับบับแดงไปเพื่อนอย่าไปยอมมันเนี่ยจุบแล้วได้ปะได้ปะได้ปะ โหย
ดอกนี่
ทามมี stack เดียวนะครับผมไปเก็บ stack กลางก็ได้เพื่อนได้ปะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะออกเป็น
ล้างเหรอ ได้
ล้างนะครับผมเพื่อไปล้างอาเลนล็อกขานะครับ เวลาบัสเนี่ยโดดใส่ศัตรูนะครับผมถ้าอาเลนล็อกขาเนี่ยปัดตัวบัสมันจะไม่หลุดนะครับ
ไม่ไหว โอ้ชิวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
มันจะแบบอติอยู่ที่นะครับทุกคน ตัวแก้ทางดีๆทีเดียวเลยนะครับ แล้วแบบ skill หนึ่งอาเลนนี่แบบว่า
โอ้ปีกว่า
ละลายด้วยนะละลายตัวหนาๆละลายตัวแบบเลือดเยอะอย่างเงี้ยนะครับผม
ไม่ไหว
บัตนี่ก็ตัวเลือดเยอะแล้วก็มี
อ่าได้ใจ
damage เหมือนกันนะครับผมเป็นตัวที่ ทักษะ
เจอได้สัก
ต้องมีทักษะในการเล่นนิดนึงนะครับในการไหล creep ในการเก็บ stack นะครับผมเห็นป่ะทามเห็นป่ะ
ใน
มันจะเอานะมันจะล้าแล้วนะทามสวยทามไล่ป่ะไล่ป่ะเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
เขียนได้แล้ว
เดี๋ยว creep บนก่อนได้เพื่อนเก็บ stack แค่ 3อะ
ต้องมีบอร์ด
มันอยู่ในป่าเนี่ยมันเห็นว่าเลเซอร์อะ โอเค 3 stack ละทาม
แม่งไม่โผล่
มันมีตัวหลุดมาว่ะเพื่อนเอามันป่ะ
โอ้ยหิวได้หิว
นี่ไงมันเอ้ยมันรับป่าเราทามเอาดิทาม อ้าววิ ตายซับสวยเฮ้ยตัวนั้นมันแรงเหมือนกันนะนายตัว mage ตัวใหม่อะ ไม่ต่างจากเจอผีเลย <laughs> ก็ชิ้นต่อไปมันจะออกเป็น Boomstick นะครับผมเพื่อ damage นะครับ
เด็กได้หรอ
damage จากเอย่าโดยตรงนะครับผม เราต้องแรงไว้ด้วยนะครับผมเพื่อให้บัตเนี่ยมี damage ในการลำด้วยนะในการไหลดิพูดผิด skin ไมดิคอลนี่ก็สวยมากนะผมชอบนะ
น้องแหละ โอ้ยเชี่ยนี่
แบบแพงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าแบบ อย่างผมนี่ไม่มีเงินอะ <laughs> ไม่มีเงินได้
น้อย
skin สวยๆอย่างเขานะครับ ตามเจอคู่ปรับอะเพื่อนมันเอาแดงนายไปอะไล่มันดิไล่มันดิโหมัน
มาแล้ว
ulti แล้วทาม ได้ป่าวะโหไม่ได้ว่ะอุ้ยดุนโป๊กโคตรแรงอะ
โอ้ฟิกว่ะ
มันแม่นอยู่นะตัวอ้าวก่อหัวปลาหมึกมาอย่างนี้สวยดีครับไม่ได้ก่อผม
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
ถ้าลินก่อผมเนี่ยผมถอยมาเก็บ stack ก่อนเพื่อนสวนได้ปะเฮ้ยมันมาเยอะว่ะทามไหวปะเฮ้ยผมกดหมดผมกดหมดเฮ้ยทามผมกดหมดสวยเพื่อนสวนสวนสวนเยสไอ้เหี้ยแต่ไม่ตายอมตะครับทุกคน spell นี้แม่งโคตรอมตะทุกคนดูดูดู ไอ้เชี่ยเก็บหมด
เออ เออ
โหดเกินอะทามเพื่อนไอ้เหี้ยเกิน
คือ อดีตบัตเบสส้มนะครับก็คือสมก็คืออดีตบัตเบสส้มนะ
spell นี้รู้สึกแบบ อมตะนะครับทุกคนคือแบบใช้คู่กับบัตนี่แบบว่าทั้งเกาะทั้งอะไรนี่แบบ โอ้โหโหดเกินอะเอย่ากับบัตนะครับผมมา X กันนี่แบบว่า เชี่ยโคตรแข็งแกร่งนะครับผมทุกคน
บัตมันไม่มีระยะสี่อ่ะไอ้เหี้ย
เกินไปอ่ะแบบโกงมากนะครับทุกคน combo นี้ไปเล่นกันได้นะโคตรเกรียน
ได้
ตามเพื่อนใครอ่ะเพื่อนทามเอามันดิเอามันดิมันดิสาม
ดูดิ
stack เพื่อนไหลไปเลย ได้ปะได้ปะได้ปะ ไหลทีนึงโอเคทามไล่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 ทามได้ได้ได้ทามสวยเป็นไงล่ะลาบับแยงเพื่อนกูหรอตายไปดิ
โอ้ มาดิมาดิ
โคตรคุ้ม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนได้ปะ เฮ้ยผมมีเกาะผมมีเกาะเพื่อนยืนยาวยืนยาวเพื่อนยืนยาวโอ้โหไม่ไหวมันไม่ไหวกับบัสเราเป็นไง พลังเงินนำแล้วก็พลัง weak พลังอมตะของผมนะครับ คือแบบเอย่า X Butterfly
หกเก้าอ๋อ
ทุกตัวหลบทางครับผมเดินปล่อยให้แบบว่าบัสเดินตรงกลางอ่ะคือแบบโหดเกินอ่ะเฮีย เอ้ยถอยมา
สาม
โหดเกินอ่ะคือบางทีแบบโหดไปอ่ะเฮียแบบเอ็นดอร์ยังหลบซ้ายอ่ะ อาเรนยังหลบขวาตัวชนะอาเรนตัวชนะบัสอ่ะอาเรนยังหลบขวาอ่ะ ถ้าแบบเอาบัสมา X กับเอย่านะคือแบบเกินอ่ะโหดเกินอ่ะ
เอ้ยมันยิง
ตอนนี้ก็เอามังกรก่อนนะครับผมเอเลนอาเรนเหมือนจะมันจะมานะ
อะไรวะ
มันมาเปล่าวะ มันต้องมานี่ไงมันมาแล้วโอ้โหทาม ได้ปะได้ปะโอเคไวโอโดนต่อตายไปดิ
ร้อย
เพื่อนรอซ้อนอยู่ครับเดี๋ยวมึงหิวดิ ถึงเมื่อกี้ถ้าไม่มีเพื่อนซ้อนผมว่าไหวนะเพราะมี weak ด้วยอะ ไปกดรับ damage ช่วงตอนที่มันฟันนะอาเลนอะคือแบบลด damage ไปได้เยอะเลยนะบัตคือยืนตีแรกสบายอะนะครับผม เดี๋ยวเหมือนบัตเตอร์ไฟเนี่ยถ้าแบบ
ก็เลย
stack เต็มเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะได้ออกขวานอย่างเต็มตัวนะครับผมไม่เอาเลือดกับเกาะนะ
ไม่กลัวสักตัว ได้
ไปยืนแลกในวงไฟนะครับผมถ้าออกดาบโซลิเวอร์เหมือนเดิมเนี่ยคือประเด็นคือแบบอาจจะไม่ไหวแน่ๆนะครับผมทุกคนถ้าแบบตัวฝั่งข้ามมีพวก
เอ้ยฟอร์เรน
damage จัดอย่างเช่นแบบ UA นะครับ ไปยืนรับการลำการ
อยู่นี่อยู่ไหน
ฟันของอาเลนหรือว่าฟอเรนด้วยนะครับผม
เอามาแล้ว ไม่ถึงวะ
ได้ป่ะครับ
เอาตัวเยี่ยต่อละ
เอาปลาหมึกทำอะไรอะเพื่อน
เฮ้ยเลย
เฮ้ยมันเอาอีกมาอีกแล้วเพื่อนไหวปะ ไม่มีวีกว่ะเพื่อนไหวได้ปะโอ้โหตายว่ะเฮ้ยมีใครรับผมดีรับผมดีรับผมดี
อุ้ย ตาย
เอาไอ้เหี้ยตายต่อหน้ากูเลย
ต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคนไม่เป็นไรครับผม ทำไมปลาหมึกมันเกี้ยวกาดจังวะ
คือคือ
ครับเพื่อน เกี้ยวกาดเกินอ่ะยูอีโอ้โหเชี่ยทีเดียวหาย
เฮ้ยตายแล้วเหรอ
ไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้ เชี่ยทีเดียวหายเลยวิล่า เกินไปอ่ะน้อง
เออ อะไร
ดาบอีกแรงไหมโอ้โห
แทงให้แฟนสาว
มันแรงอยู่แล้วแหละเพื่อนมันแรงเกินอ่ะดู เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะเวโออย่าตายเด้อ
ตาย
อุ้ยกับโดนกระสุนโอเค ตัดเว็บได้ปะโอ้โหอาเรนมันมาวะมีวีกนะมีวีกนะ มีวีกนะเพื่อน อาเรนจะมาปะนี่ไง
เลย มันรู้ด้วยอะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะตายไปดิ <laughs> เฮ้ยมันโหลดหลบว่ะ อ้าวมีล้างนะครับมีวีกนะครับทุกคนฟันไม่เข้าเป็นไงล่ะเป็นไงเลือดเด้งไปอีกอะไรหรออะไรหรออาเลนอะไรหรอครับอาเลนเป็นไงล่ะ
อันนี้
วาร์ปไปโชว์หนึ่ง step นะครับ ยืดเต้นอะไรครับตายไปดิ
เอออุ้ย
เอ้าไอ้ยี่เป็นคนหลับต่อหน้าเลย
ไม่ตายเว้ย
<laughs> เกินอ่ะเมื่อกี้
ตายได้ไง ขอไหลหน่อย
โอ้โหเฮ้ยได้ปะ
นี่ก็
ทีเดียวเพื่อน อีกทีโอเค กลับมาเก็บ stack อีกทีนึงโดดได้2ทีเอามันโดดไปแล้วเพื่อนอีกทีนึง โอเคไม่ลาดด้วยเป็นไง
จะหนีไปไหน
ปลาหมึกได้ปะปลาหมึกหมึกย่างซาซิมิได้ปะ โดดโอเคสวยบัส โคตรโหดอ่ะ โหดเกินเหมือนเล่นข้างล่างตัวหนึ่งนะครับผม อ้าวฝั่งเราวันเดอร์ได้ค่านะครับ ตอนนี้บัตของเต็มแล้วนะครับทุกคนรอบัตเปลี่ยนเป็นขวานนะครับทุกคนถ้าดาบแดงยังน่าจะรอก่อเกิดก่อนนะครับผมแล้วค่อยออกขวานนะครับเพื่อเอาเลือดกับเกราะนะ โห assist ผมตอนนี้12นะทุกคน ไหวเปล่าไหวเปล่ามีไอวีอีก5วีนะไทม์ ตาม เห็นป่ะเห็นป่ะตามเอาตามอ้าวฮะโดดมาอย่างนี้ตายดิครับเอากดแข่งให้ด้วยเป็นไงล่ะรอเสิร์ฟไปดิตายครับผมทุกคน
เรียบร้อย แข่งอะไรอ่ะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เฮ้ยมันฟอร์เรนตัวเดียวนะลุมได้ปะเฮ้ยฟอร์เรนเราโอ้โหเฮ้ยเหี้ย
อุ๊ย
โยไปโอตายเลยเหรอเกิน เซ็ตอะไรวะ
ดุ
มันแรงไปปะวะ เฮ้ยมันอยู่ดาร์กบ้านเดี๋ยวผมเปิดตีไล่ให้เฮ้ยนี่ไงเอลฟู
เฮ้ย
โอเคเอลฟูตาย
อุ้ยมาติแล้วนะ
บอกแล้วไม่ไหว บอกเลยไม่ไหวกับบัสผมอะ
ทำดีทำดีทำดี
ไม่มีใครไหวนะเอย่าบัสอะคือคอมโบแบบโคตรสุดติ่งอะ
ตาย
dark ได้นะเอา dark ได้โอเค
เลย
ได้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมรอ dark มานะครับเก็บ stack รอไปก่อนนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
เพื่อนอุ้ยไอ้เหี้ยอาเลนอีกแล้ว กดล้างแล้วเพื่อนกด weak แล้วกด
เอาไอ้เหี้ยกูดูผิดตัว
weak แล้ว ยืนแรกสบายเพื่อนยืนแรกสบาย โอเค ไหลต่อเอ้ยได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะไม่ตายไม่ตายเพื่อนไม่ตายเชื่อใจผมเชื่อใจผมพอเล่นมาโอ้โห flicker มาว่ะเพื่อน
มาตาย
เชี่ยผมจะตายปะเนี่ยโอเครอด
อุ้ยฟอกเกอร์
ขึ้นหัวต่อโอเคสวยโอ้โหไวโอลาส โอเคผมเป็นการชนะที่เรียบร้อยนะครับผมเหลือตัวเดียวนะครับน่าจะกันไม่ได้นะครับทุกคนเหลือ dark แบบเลือดเต็มหลอดเลยนะเลือด50,000อ่ะ กันไม่ไหวนะผมบอกเลยตายอีกตายอีกโอเคหมดนะครับผมทุกคนตายปะเนี่ย
วิ่ง
โอเคเอ้ยเคียวรอดโอ้โหโคตรโหด dark แทงบ้านเลยเพื่อนโอเคครับผมตอนนี้ชนะนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับชนะใสๆนะทุกคน ไอซีผม19นะครับตานี้ปากแซบด้วยกดยอมแพ้เลยเหรอ
เอายอมแพ้
โอเคผมตานี้แบบรู้สึกมันจัดๆอ่ะทุกคน
อะไรอ่ะแรงไหม
คอมโบนี้ไปเล่นกันได้นะโคตรเกรียนแล้วก็แบบเอา
เราแรงไหมอ่ะ
weak มาด้วยนะครับทุกคนให้บัตนะครับผมกดเวลาบัตรับ damage นะเท่ากับอมตะเลยนะครับทุกคนพูดจากใจจริงเลยนะครับผม
เราลองเหรอ
ก็เซ item ใครอยากได้ของบัตก็ของซอฟเทิร์ฟคอปเทิร์ฟเลยนะครับผมแล้วก็พลังแฝงที่ผมหยิบมาเนี่ยได้เอาหยิบรวยมาเล่นนะครับ
เล่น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 
damage รับ damage ที่ทำไป 40% นะครับผมทุกคนโอ้โห โหดเกินไปปะวะ
ตายหาตายโหงแล้ว
combo นี้โหดจริงอ่ะทุกคน ไปหาทำกันได้นะครับผมทุกคนใครชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับดูจนจบเลยครับเจอกันคลิปหน้าครับผมผมจะทำอะไรเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ